สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ ลำเพลิน Official นะครับ โอ้ยพี่น้องครับ <laughs> คือตามหัวข้อคลิปที่ผมลงไปเลยนะครับ ผมกะมื้อนี้กลับบ้านนะครับ พี่น้องครับ กลับมาส่งน้องเพชรนะครับ ก็เลยฮอดบ้านดึกนะครับ สี่ห้าทุ่มนะครับ น้องเพชรเพิ่งสินอนไป ฮอดก็เลยมาอัดคลิปนะครับ คุยเว้าจากับพี่น้องนะครับ แต่ว่า <laughs> มาบ้านนะครับ ผมมาเห็นต้นไม้นะครับ เห็นต้นไม้บ่ครับ ต้นนี้ บ้านเราเอิ้นแผ่บารมีเนาะ ภาษากลางเขาเจ้าเอิ้นต้นหูกระจงเนาะครับผม ก็ปลูกมาตั้งแต่พร้อมสร้างบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ละ บ้านฮอดนี้ละ ประมาณห้าหกปีนะครับ ต้นบักอย่างใหญ่เลยเป็นร่มหลังบ้านบักอย่างดีเลยครับ กลับขึ้นมาพี่น้องมึง เหลือแต่ตอ เหลือแต่ตอนะครับผม โอ้ย ต้นหูกระจงนะครับ ที่ห้อย ห้อยต้นไม้ต้นไหลนะครับ ต้นนี้แหละครับเป็นร่ม ร่มเงา ให้กับไทเรือนเรานี่แหละครับ ที่ได้อยู่ได้เซาได้ร่มได้เย็นนะครับ กะอยู่นำกันมากะห้าหกปีนะครับ ตั้งแต่พร้อมเราสร้างบ้านนะครับผม แต่ว่าก็ขึ้นมาเห็นแม่เลาให้ลุงตัดนะครับ เพราะว่ามันเกิดหยังขึ้น <laughs> มันสิไปทำลาย เอ่อ พื้นฐานบ้านบ่ก็บ่นะครับ เพราะว่ามันนี่ครับ ปลูกไว้ห่างตัวบ้านอยู่ครับผม ห่างกับตัวบ้าน หูกระจงควรปลูกห่างตัวบ้านเพิ่นว่า อันนี้ห่างกันประมาณหกเจ็ดเมตรนะครับผม ก็บ่เป็นหยังดอกสำหรับรากมันนะครับ แต่ว่า <laughs> ปัญหามันบ่แม่นรากมันดอกครับผม ปัญหามันก็คือบ่ บ่แม่นรากไม้นะครับ <laughs> ปัญหามันก็คือใบ ใบโลนนะครับ ใบโลนหลาย ที่จริงโลน โลนแล้วก็สาม สามมื้อสี่มื้อมันก็ละลายเปื่อยนะครับ กลายเป็นปุ๋ยเป็นหยังในดินไปนะครับ ผมหาหม้องวางก่อน ลืมเอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย กลายเป็นปุ๋ยเป็นหยังในดินไปนะครับผม แต่ก็ แต่มันก็บ่ได้มีเท่านั้น <laughs> มันบ่ได้มีเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งปัญหาก็คือบ้ง ตัวบ้งนะครับ แมงบ้งกาบ ที่ถ้ามันขนมันไปถูก ถ้ามันเป็นผื่นปวดแสบปวดร้อนนะครับ เป็นผื่น ผู้ใดเคยถูกขนแมงบ้งกาบ นั่นล่ะครับสิรู้ดีนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด เพิ่นก็เลยตัดเลยครับ ตัดออกเลย มันหลายบักชนิดแบบ คือในหนังนี่แหม เต็มเลย ยามมื้อเช้ามานี่ได้กวาด ขี้แมงบ้งดำเต็มเลยครับ เป็นว่ามันเม็ดปุ๋ย เต็มพื้นเลย เพิ่นก็เลยตัดออกซั้นเดะ <laughs> ตัดออก ถามว่าเสียดายบ่ สุดสุดเลยครับ สุดสุดเลย คือผมเป็นคนปลูก <laughs> ผมเป็นคนปลูกตั้งแต่ แต่ แต่ตอนซื้อมาต้นน้อยน้อยเลย ต้นละสี่สิบห้าสิบบาท น้อยส่ำนั้นล่ะครับพี่น้องครับ สูงประมาณเมตร เมตรกว่าๆนี่ล่ะ หรือมันก็แปดสิบเซนนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะครับ ปลูกตั้งแต่พู้น ตั้งแต่สร้างบ้าน พร้อมกันเลยกับสร้างบ้าน ผมก็ปลูกไว้ ไว้ท่าให้มันเป็นร่มนี่ล่ะ คือวัตถุประสงค์นะครับผม แต่ว่ามันผัดมีบ้งหลายนะครับผม ผมก็บ่ได้ว่าเดะ เพิ่นตัดออกก็คือ เพิ่นเป็นผู้อยู่เนาะ <laughs> ครับ เพิ่นตัดออก หนึ่งน่ะมันบ่ได้ยากเพิ่นเรื่องทำความสะอาดใบนะครับ บ่ได้กวาด บ่ได้อิหยัง สองก็บ้ง ปัญหาหลักๆเลยก็คือบ้งนะครับ กวาดใบไม้นี่บ่ บ่เท่าใดนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆเลยก็คือบ้ง บ้งกวนนะครับ ห่าลางเทื่อมันเกาะ ราวตากผ้าอยู่นี่แหมพี่น้องครับ ราวตากผ้านี่ อยู่ใต้ร่มเนี่ย ตากเสื้อผ้าน้องเพชร ตากเสื้อผ้าเพิ่น เสื้อผ้าเจ้าของนี่ล่ะครับ บัดนี้บ้งมันตก ห่าลางเทื่อมันไปเกาะอยู่นำจั่งซั้น ขนเขินมันก็ติดนำเกาะนำเสื้อนำผ้า เวลาเราไปใส่นะครับ มันก็ติด มันก็เกิดเลยปัญหา เพิ่นก็เลยตัดปัญหาในการบักออกเลย ตัดออกเลย ตัดไสว่าติตัด <laughs> เหลือแต่ตอ เหลือแต่ต้นไว้นะครับ ไว้แต่เฮ็ดเสาผูกนี่แหละครับ ผูกเชือกผูกหยังไว้แต่ตาก คันตากนี่ได้ แล้วก็ต่อไม้ขึ้นไปค้ำ แล้วก็มุงสแลนสีเขียว <laughs> นะครับ เฮ็ดเป็นร่มไว้เป็นพราง พรางๆไว้ ถึงสิบ่ได้กันแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไคกว่าบ่มีนะครับผม ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับผม บัดนี้ก็เลย ผู้จัดการนะครับก็เลยว่าสิหาเอาต้นไม้มาปลูกใหม่ มาปลูกทดแทนต้นนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าสิหาต้นหยังน้อมาปลูก สิเอาต้นหยังมาปลูกน้อ มันค่อยสิบ่เกิดปัญหานะครับ โอ้ นก สำหรับใบนี่โลน มัน มันโลนทุก ทุกต้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาบ้งสิบ่มานี่คือ เพิ่นว่าเอาต้นสนหอมไปหยัง สนหอมไล่ยุงไหมครับพี่น้องครับ สนหอมไล่ยุง คือผมปลูกสองต้นอยู่หน้าบ้าน มันก็ต้นใหญ่คือกัน ใหญ่มาคักคักมันก็เป็นร่มได้คือกันนะครับ แต่ว่าต้นอยู่หน้าบ้านก็ห้าหกปีคือกันเดะ แต่ว่าบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่เร็วคือจั่งต้นอันนี้ หูกระจงนี่ใหญ่โคตรเร็วเลยครับนี่ ใหญ่เร็วบักอย่างคักเลย ห้าหกปี ที่จริงมันสามปีนี่ก็เป็นร่มใหญ่แล้วเดะครับพี่น้อง แต่ว่าผมตัดออกสองเทื่อแล้ว ตัดทุกปีนะครับ ได้ตัดปลายมันออกทุกปี ให้มันแตกพุ่มออกข้าง มันสิขึ้นไปสูงก็ตัดออกจั่งซี้นะครับ ตัดเทิงเทิง เหลือแต่ง่าเค้ามันไว้ ง่าใดมันยาวไปฮอดสังกะสี ใบสิหล่นใส่สังกะสี สิเกิดสนิมอิหยังจั่งซี้ ผมก็พยายามตัดปลายมันออกนะครับ บ่ให้มันหล่นไป แต่แล้วมันก็ปัญหามันบ่ได้หยุดจุดนั้นติ <laughs> ปัญหามันก็คือมันมีบ้งนะครับผม ถ้าผู้บ่ย้านแม่นอยู่ครับ แต่ว่าผู้ย้านเบิดเรือนอยู่นี่ อยู่นี่เบิดเรือนนะครับ มีจักคนผมสิไล่สู่ฟัง พ่อแม่นะครับ ผู้จัดการ น้องเพชร ป้า ลุง น้องโฟร์นะครับ หลานสาว แล้วก็ผม โอ้ จักคนอันนี้ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนนะครับ เกือบสิบคนครับ ส่วนมากย้านบ้งเบิดซุคนเลย มีแต่ผมผู้เดียวบ่ย้านนะครับ ก็เลย มันเป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหาของคนส่วนรวม คนส่วนหลายก็เลย เพิ่นก็เลยตัดออกนะครับ แต่ผมก็บ่ได้เสียดายดอกครับ เพราะว่ามันก็เป็นปัญหาเนาะ ห่าเทื่อมันขูใส่เสื้อผ้าน้องเพชรนะครับ ก็ตัดออกก็ดีคือกันแหละครับพี่น้อง แต่เพียงแต่ว่ามันหั้นสิร้อนยามมื้อเช้าเท่านั้นล่ะ ปัญหาของมันก็คือมันร้อนยามมื้อเช้า แต่ว่าเพิ่นก็นี่เดะ มุงสแลน ผ้าสแลนพี่น้องเห็นบ่ อาจสิบ่เห็นเนาะครับเนาะ มันมืด ครับ ก็เลยมุงสแลนไว้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ อนาคตข้างหน้าพู้นล่ะครับ เทื่อมีเงินมีคำนะครับ ก็สิต่อออกมาอีกจักหน่อยเฮ็ดเป็นศาลาไว้หม้องนั่งกินข้าวหม้องนี้นะครับ เพราะว่าครัวก็อยู่นี่ล่ะ เรานั่งอยู่ครัวตอนนี้ หม้องนี้คือหม้องอยู่หม้องเดียวเวลายามมื้อวันนะครับ อยู่ในบ้านบ่ได้ร้อนว่ามันเตาอบ หน้าบ้านก็บ่มีหม้องอยู่จักออกแบบแนวใดผมก็ได้ออกแบบบ้านบ่มีหม้องอยู่หน้าบ้าน ศาลาเฮ็ดไว้ ซื้อ ซื้อศาลามาสามหมื่นห้า ก็ใช้การหยังบ่ได้นะครับ ปล่อยตากแดดตากลมถิ้มซื่อซื่อ ฝุ่นเกาะซื่อ เฮ็ดอิหยังน่ะเฮ็ดแบบบ่มีสตินี่ครับพี่น้องครับ ผมจักสิว่าจั่งใดนะครับ ตอนที่เฮ็ดมันก็พอมีแหน่นะครับ คิดได้อยากได้ว่ามันงามมาประดับเรือนก็ซื้อมาโลดนะครับ ซื้อมาแล้วก็บ่ได้มีประโยชน์ ห่าลางเทื่อเนาะครับ <laughs> มันบ่ได้คิด คิดน้อย บ่แม่นว่าบ่ได้คิดดอกคิดน้อยนะครับผม คิดน้อยโพดนะครับ เสียเงินเสียคำถิ้มซื่อซื่อจั่งซี้ล่ะครับ เอามาคิดทีหลัง แต่ว่าก็ล้วนแล้วก็เป็นครู เป็นประสบการณ์นะครับ ว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นจั่งซี้ เราก็สิบ่เฮ็ดอีกทีหลังนะครับ <laughs> เวลาเราสิเฮ็ดอิหยัง เราสิใช้อิหยัง เราสิได้มีสติในการคิดกว่าเก่านะครับผม คือจั่งซุมื้อนี้ล่ะครับ ถ้าเงินบ่เบิดก็บ่คิดนะครับ <laughs> เอาครับผมก็เป็นคลิปดึกๆ คลิปดึกๆเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องมาชมนะครับ ผู้ใดที่ เอ่อ เบิ่งย้อนหลังก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกไลก์ทุกแชร์นะครับ ที่ติดตามกันนะครับผม คลิปนี้ก็มาเว้าสู่ฟัง โอ้ย การเปลี่ยนแปลงของบ้านนะครับ ก็อยากบอกพี่น้องว่าเราดีกลับบ้านเด้อมื้อนี้หลังจากซ้อมรำนะครับ พาน้องเพชรกลับมาบ้านมาส่งลิตนนะครับ เอา เอาไปไว้หั้นได้นอนคืนเดียวคือเมื่อคืนนี้แหละพี่น้องครับ ลิตน ลิตนเพิ่น ลิตนลูกนะครับ ก็เลยพากลับคืนมาบ้านซะนะครับ บ่ได้ยากเดะ บ่ได้ยากเดะ เว้าง่ายง่ายครับ อยู่ง่าย กินง่าย ด้วยความเป็นเด็กน้อยเนาะ เขาบ่รู้จักดอกว่าอันใดมันทุกข์ อันใดมันลำบากนะครับ เขาก็เล่นไปตามประสาของเขา แต่ว่าเราผู้ใหญ่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ คือเรารู้สึกว่าลูกบ่เคยอยู่แบบนั้น แล้วเราไปเห็นเขาอยู่ในห้องแคบๆแล้วแล่นไปแล่นมาบ่มีหม้องอยู่บ่มีหมู่มีพวกเรารู้สึกบ่ดีนะครับ ก็เลยบ่เอาดีกว่านะครับยอมคิดฮอดดีกว่าสิให้ลูกไปอยู่ลำบากอยู่แบบนั้นนะครับผม ก็เลยเอามาส่งครับอดบ่ได้อีหลีอันนี้คือความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ ผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่ก็สิรู้ดีนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ก็เลยพามาส่งแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เขานอนแล้วครับ มาฮอดสี่ทุ่มพอดีพี่น้องครับ <laughs> สี่ทุ่มสิห้าทุ่มนี่ล่ะ ก็เลยย่างมาหลังบ้านเลยมาเห็นต้นไม้ <laughs> ต้นไม้หาย <laughs> เหลือแต่ตอนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตามต่างบอกพี่น้องพร้อมว่าฮอดดี้กลับบ้าน มื้อเช้าก็สิตีรถกลับขึ้นไปบ้านแพงคือเก่าเพื่อสิไปถ่ายโปสเตอร์นะครับ พี่น้องจั่งติดตามทาง Facebook หรือว่าทางเพจของทีมงานทุกๆคนล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ